เธอหมุนเอาเลยทีน่า Yes ฉันอยากลองอันนี้มาตลอดเลยแทนแทนแทน เธอพร้อมไหมตัดห่อออกกันเลย เมื่อคุณตัดห่อให้เปิดได้แล้วให้เทลูกอมออกมาเลยนะที่รัก ต่อจากนั้นหยิบมาชิมนิดๆหน่อยๆฉันกินได้ไม่เบื่อแน่นอน แต่เราอาจลองอะไรที่ต่างออกไปได้ เธอทำแบบนั้นได้ยังไงนะทีน่า ฉันรู้แล้วว่าเธอคิดอะไรอยู่ อยากทำให้เสื้อขาวเรียบๆมีสีสันขึ้นไหม เมื่อบิดเสื้อแล้วหมุนจนเป็นลูกกลมๆให้ใช้ยางรัดทำให้เสื้ออยู่ในตำแหน่งนั้นยางจะช่วยทำแพทเทิร์นให้คุณ วางลูกอมสกิทเทิลไว้ด้านบนแบบนี้ จากนั้นให้พรมด้วยน้ำและดูสีละลายลงไป พร้อมจะดูผลลัพธ์ในตอนท้ายกันหรือยัง ว้าวสุดยอดไปเลยเรามีอะไรไปโพสต์ลง TikTok แล้ว ขนมหวานสำหรับลิ้นและในตา สมบูรณ์แบบไปเลยเราได้ยอดผู้ชมมาตั้งเยอะแน่ ยินดีต้อนรับสู่วงล้อ challenge บน TikTok ดูเคล็ดลับที่น่าสนุกพวกนี้สิ ฉันอยากลองให้ครบทุกอันเลยและนั่นแหละสิ่งที่เราจะทำกัน เยี่ยมสาวๆเตรียมแซนด์วิชของพวกเธอให้พร้อมนะ จะมีอะไรน่าอร่อยกว่านี้อีกนะอย่าพึ่งเราต้องเล่น challenge ก่อนเหมือนใน TikTok ไงจำได้ไหมมาเล่นกันใช่แล้ว เราดูเป็นยังไงกันบ้างพร้อมจะเพิ่มสีสันสักหน่อยหรือยังมาใช้สีพวกนี้กันเถอะ ขั้นแรกเราต้องมีชามที่ใส่ชีสหั่นฝอยและสีผสมอาหารสีสว่างๆหน่อย คราวนี้คนให้เข้ากันและทำกับสีอื่นๆด้วย พร้อมจะไปย่างชีสสายรุ้งกันหรือยังวางชีสลงบนขนมปังให้เป็นแถบสี แล้ววางขนมปังอีกแผ่นลงไปแล้วก็เอาไปอุ่นบนกระทะกันเลย ได้ยินเสียงชูชี่ไหมแน่นอนว่าชีสคงจะเริ่มละลายแล้วล่ะ และตอนนี้ก็ได้เวลาพิสูจน์ความจริงกันหยิบแซนด์วิชขึ้นมาถือไว้และดึงชีสให้ยืดเลย ดูเหมือนวิธีนี้บน TikTok จะได้ผลนะ ตอนนี้เรากินเข้าไปได้ยัง
เอาล่ะ ถึงเวลาตั้งใจทำงานละ เอาของออกมาวางไว้ตรงนี้ โอ้ไม่นะ สีชมพูหมดเหรอเนี่ย สาบานได้ว่าฉันเพิ่งซื้อมาเอง อย่างน้อยฉันก็มีสีเหลืองที่พร้อมใช้ หมดเหมือนกันเหรอเนี่ย ดีจริงๆ อืม แย่จังนะ บางทีขนมหวานๆนี่อาจจะปลอบใจเธอได้นะ โอเคดีเลย ว้าว กระจายไปหมดแล้ว ขนมที่โปรยปลาย เยี่ยมสุดๆ ว้าว ไม่ได้หวังให้มันเป็นแบบนี้นะ เฮ้ย ดูแก้วน้ำฉันสิ
Wow.
สีจากขนมทำให้น้ำเป็นสีเขียว สุดยอด ดูเหมือนว่ามันจะละลายหรือเกิดอะไรขึ้นกับมันสักอย่างใช่ไหม ถ้าเกิดชิ้นนี้ทำได้ งั้นชิ้นอื่นๆก็ต้องทำได้ด้วยสิ หากคุณมีถาดสีแบบนี้ลองทำพาเลตสีของตัวเองดู หลังจากวางขนมลงไปเอาพู่กันจุ่มน้ำแล้วมาทาที่ขนม มันเหมือนสีน้ำมากๆเลยนะเนี่ย แล้วทำไมต้องไปร้านขายสีด้วยในเมื่อใช้ขนมที่ชอบแทนก็ได้ ว้าว แรงบันดาลใจของสาวๆนี่มาจากเหตุไม่คาดคิดสินะ อู้ ภาพสุดท้ายนี่สิ คุ้มค่าแก่การใส่กรอบจริงๆ เช็ค ไอ จี ก่อนเรียนเหรอวิก เฮ้ยวิกกี้ เป็นยังไงบ้าง รอแป๊บนะจ๊ะ ขอเซลฟี่สวยๆก่อน เฮ้ย ลมนี่มันมาจากไหนเนี่ย ว้าว เธอดูดีมากเลย ฉันรู้น่ะ ฉันว่าฉันควรแต่งหน้าบ้างแฮะ ว้าว นี่ฉันจริงๆเหรอ เมื่อคืนฉันควรจะไปนอนเร็วกว่านี้ ทำไมฉันต้องมาเรียนวันนี้ด้วยเนี่ย ดูไม่ได้เลย เดี๋ยวนะ ฉันว่าฉันรู้ว่าจะทำให้หน้ามีสีสันยังไง มีดินสอสีติดตัวมาใช่ไหม ยอดเยี่ยม เติมน้ำใส่แก้วแล้วนำดินสอสีสักกำหนึ่งจุ่มลงไปในแก้ว จากนั้นทิ้งไว้สักพักให้มันชุ่มน้ำ อู้ เวทมนต์เริ่มทำงานแล้ว สิบนาทีแล้ว เอาดินสอออกมาจากน้ำได้ ตอนนี้ปลายดินสอก็นุ่มแล้ว คุณสามารถใช้มันแทนอายไลเนอร์ได้นะ อู้ ดูเปลือกตาสีรุ้งนี่สิ โอเค วิกกี้ ฉันพร้อมแล้วสำหรับโพสต์ลง Instagram อู้ เลิศเวอร์ไปเลย เธอทำได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวเรียนเสร็จฉันบอกนะ ง่ายกว่าที่เธอคิดแน่ๆทาดา พอจะเข้าใจเนาะ โอเค มาเซลฟี่ก่อนคลาสเริ่มกัน ดูดีมากสาวๆ อู้ ปากจูสุดคลาสสิก สวัสดีสาวน้อยสายรุ้ง โอ้ย เสื้อนี่ทำให้คันจัง เอ้ามันติด เล็บฉัน หักเลย ต้องได้รับการซ่อมโดยด่วน ตะไบเล็บน่าจะช่วยได้ ไมโตคอนเดรียคือ ครูมองนี่ ฮ่า อย่างที่บอก ไมโตคอนเดรียนั้นสำคัญ ว้าเกือบแล้วเอาหนังสือบังดีกว่า ต้องตะไบให้เล็บกลับมาสวยให้ได้ เออฉันรู้สึกถึงลางไม่ดีอยู่ใกล้ๆ ห้ามตะไบเล็บในห้อง ฉันจะยึดตะไบเล็บนี้ไว้ กลับมาที่โครงสร้างเซลล์ โอเคครูไม่ได้มองแล้ว ต้องใช้อันสำรอง ถูถูถูเฮ้ยใต้รองเท้าใต้แขนเสื้อบ้าจริงทำเหมือนคันหลังแล้วกัน ไม่ ครูยึดไปหมดเลย ยกเว้นอันสุดท้ายนี่ ต้องมีวิธีไม่ให้ครูยึดอันนี้ไปสิ ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ งานนี้ต้องใช้คัตเตอร์ด้วย เอาตรงนี้ออก สำหรับตะไบเล็บนั้น ใช้ที่เจาะกระดาษ ทำรูสวยๆแบบนี้ไว้ แล้วเอาที่เลื่อนใบมีดคัตเตอร์มา มันใส่ได้พอดีรูที่เจาะเลยล่ะ และสไลด์มันเข้าไป ปิดฝาส่วนท้ายเหมือนเดิม เรียบร้อย ทีนี้ฉันก็ตะไบเล็บ และสไลด์กลับเข้าไป คัตเตอร์ประยุกต์อยู่นี่แล้ว ทีนี้ก็ซ่อมเล็บต่อได้แล้ว เฮ้ยดูนี่สิ เอวา ทำอะไรน่ะ โอ้ ซ่อนไว้ก่อน แค่คัตเตอร์เองค่ะครู หืม ก็คงงั้นละมั้ง มันได้ผล กลับมาซ่อมเล็บต่อ
โอ้ สีไม้กล่องใหม่เอี่ยมอ่องคือที่สุด โอเคสีฟ้าพร้อมสำหรับการท้าทายไหม ศิลปะคือแรงบันดาลใจ ปัดฝุ่นตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ใช่แล้วนี่อาจจะเป็นผลงานชิ้นเอกของฉัน โอ้ไม่ ฉันใช้ดินสอสีไปซะเยอะเลยอะ ฉันจะสร้างผลงานดีๆได้ไงถ้าไม่มีอุปกรณ์ดีๆให้ใช้ เดี๋ยวก่อนนะ เมดิสันมีอะไรด้วยน่ะ ดินสอสี บนผมเธอ เยี่ยมเลย ฮะ อะไรน่ะ เอว่าเธอขโมยดินสอสีของฉัน ฉันแค่ใช้มันเพื่อเก็บผมเอง ฉันพยายามทำความสะอาดบ้านน่ะ เผื่อเธอไม่รู้ และฉันก็พยายามสร้างผลงานดีๆ แต่ต้องใช้ดินสอสีนั่น ไม่มีทาง ผมฉันสำคัญกว่างานเธอ แต่เมดิสัน เดี๋ยวนะ เหมือนคิดอะไรดีๆออก รอแป๊บนะ เดี๋ยวได้รู้เลยว่าฉันจะทำอะไร อย่างแรกฉันต้องใช้กบเหลาดินสอ ซึ่งฉันเหลาให้แหลมทั้งสองด้านเลย แจ๋ว แบบนี้ ทีนี้ต้องใช้กิฟอันนี้ สีชมพูก็ดูสวยนะ ถึงเวลาเอากาวที่ไว้ใจได้ของฉันมาใช้แล้ว ทากาวลงบนดินสอสี ทาแค่น้อยๆก็พอนะ ถึงเวลาติดดินสอสีเข้ากับกิฟแล้ว สีรุ้งสวยงาม สีหลายๆสีรวมกันก็เข้ากันได้ดีนะ ดูสิเมดิสัน ทีนี้เธอก็เป็นส่วนหนึ่งของงานศิลปะแล้ว ฉันชอบมันสดใสจัง ขอบใจนะเอวา ขอดูภาพของเธอหน่อยสิ โอเคเยี่ยม ผลงานชิ้นเอกของฉัน นี่เธอใช้ดินสอสีทั้งหมดทำภาพได้แค่นี้เหรอ ฉันรู้มันเจ๋ง อาจารย์เก่ง